สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ป้าแจ๋วส่งกำลังใจให้กับแพรวพราว ลั่นแพ้คดีที่ดินก็ไม่เสียใจนะครับ ขอแค่ครอบครัวมีความสุขก็พอ พลังบวกมาเต็มนะครับป้าแจ๋วออกมาเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองก่อน ชี้ชะตาคดีที่ดินเลิงนกทาในวันนี้ สามสิบ มกราคม ณ ศาลจังหวัดยโสธร โดยยืนยันคำเดิมว่า หากศาลตัดสินให้ทางฝั่งตนแพ้คดีก็จะไม่เสียใจและไม่เสียดาย no ครับ ไม่เสียใจเลยนะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขของคนในครอบครัว ซึ่งตอนนี้ทุกคนมีความสุขดีอยู่แล้ว ถือเป็นการย้ำจุดยืนความเด็ดเดี่ยวที่พร้อมน้อมรับทุกคำตัดสินเพื่อให้ชีวิตเดินหน้าต่อได้ทันทีนะ เออ ก็ เออ กำลังใจล้นเหลือนะครับ แล้วก็ป้าแจ๋วเนี่ยเขาก็ส่งกำลังใจให้แพรวพราวดีมากๆ เป็นพลัง ที่ดีมากๆนะครับ อ่า แพ้คดีที่ดินก็ไม่เสียใจขอแค่ครอบครัวมีความสุขก็พอ จะเอาอะไรไปเสียใจในเมื่อเราเป็น ซุปเปอร์สตาร์หมอลำ หมอลำซิ่งนะครับ ที่แบบว่า อ่า มีเรื่องราว story มากมายที่เป็นไวรัลเป็นกระแสตลอดเวลานะครับ อย่าเสียใจไปเลยนะ เพราะว่าโอกาสเสียใจเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยเนาะ เออ เราจะมีแต่ความสุขล้วนๆในชีวิต การเสียใจเป็นการแค่เรารู้สึกว่าเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง แล้วมันได้หายไปหรือสูญหายไป ก็ไม่เป็นไร เพราะการที่แพ้ชนะอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่มีความสุขหรือไม่มีความสุข มันไม่เกี่ยวกัน เมื่อคุณแพ้คดี คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้กับการใช้ชีวิต เมื่อคุณแพ้คดี คุณก็สามารถที่จะกินอิ่มนอนหลับ หรือแต่งตัวหรูหราไฮโซไปไหนมาไหนก็ได้ และข้อสามนะครับ เมื่อคุณแพ้คดี คุณจึงไม่ต้องจำเป็นแบกรับอะไร แล้วก็ไปสู้กับปัญหาอะไรอีกต่อๆไปแล้ว เพราะชีวิตคุณก็จะมีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วก็มีอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตของแพรวพราวแสงทองนะครับ ก็ต้องขอบคุณป้าแจ๋วนะครับ เพราะการก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ มันก็เป็นธรรมดาแหละครับ เสียดายมันก็เสียดาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เวลาเราเราเสียไปอะตัวเราเองอะ มันก็ไม่มีอะไร ใหญ่ไปกว่าโลงศพ ถูกไหม แล้วก็ทรัพย์สินทุกอย่าง นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ ทรัพย์สินเราก็ได้เฉพาะสิ่งที่เราหามา กับสิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่คนอื่นให้ไว้ หรือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ย ก็คงยังไม่รู้ว่าบางครั้งแพรวๆก็เป็นคนที่ชอบเสริมสวย ชอบแต่งตัว เขาอาจจะมี อะไรที่มันหรูหรา เก็บไว้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นได้เพราะความเข้าใจในตัวเขาชีวิตใหม่กำลังมาครับซันกับแพรวอนาคตนะฮะจะเป็นอย่างไรตอบไม่ได้แต่ณวันนี้ปัจจุบันนี้ชีวิตดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ดีกว่าคนเก่าแน่นอนนะเราไม่ได้เชียร์คนใหม่นะครับแต่เรามีความรู้สึกว่า เอ่อมันเป็นการทำร้ายแล้วก็เป็นการที่ไม่จบเมื่อจบเมื่อเอาที่คุณพอใจแล้วก็ก็ควรจบไม่ควรมีเรื่องต่อไปนะจะแขวะจะแซะกันทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นศิลปินอ่ะมันก็ต้องหาเงินมันก็ต้องทำโปรเจกต์ทำอะไรขึ้นมานะเพื่อให้ทุกคนเห็นชิ้นงานไม่ใช่ว่ามานั่งกัดกันทะเลาะกันแล้วก็มานั่งแบบว่าคนนี้ เอาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะฟ้องเอาแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับมันก็ควรจบมันต้องควรยกเลิกอะไรที่ไม่ดีไม่ควรฟ้องไม่ควรยุ่งจบได้แล้วพอนะ ได้จากเขาไปกี่บาทพอ สู้ๆไม่ต้องไปสนใจใครกำลังใจนะสำคัญที่สุด มีอะไรจะทำอะไรได้อีกไหม มีความสามารถอะไรได้อีกไหมอ่ะฟักมาให้หมดอยากจะฟ้องอยากจะทำอะไรทำนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามใจใครไม่จำเป็นต้อง ไปกลัวใครแล้วชีวิตนี้นะ แพ้คดีก็ ไม่มีใครมาทำให้เราแพ้ความสุขของเราได้ก็พอนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ